เอาละฮะสวัสดีเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Komix กันด้วยนะฮะ วันนี้เนี่ยก็มาตามสัญญากันเช่นเคยนะครับ กับการรีวิวแล้วก็แปล Perk Ability นะครับของ Exotic Gears นะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นคิวสุดท้ายแล้วนะฮะ ก็คือคิวของ warlock นั่นเองนะฮะ ซึ่งผมก็ต้องออกตัวก่อนว่าสาย warlock ก็เป็นสายหนึ่งที่ผมไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนะ คือจริงๆแล้วผมจะเป็น main hunter ซะส่วนใหญ่นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าก่อนเลยแล้วกันนะฮะ แต่เดี๋ยวก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะฮะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ Subscribe เนี่ยสำคัญมากเลยนะสำหรับกำลังใจนะฮะ โอเคครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กันที่หน้าExotic Collection นะครับ Exotic Armor Collection นะฮะของสาย warlock กันแล้วนะฮะ ก็จะเหมือนเดิมนะผมจะเริ่มตั้งแต่ส่วนหัวส่วนแขนส่วนตัวแล้วก็ส่วนขานะครับ โอเค ไปเริ่มกัน อันแรกที่หยิบมานี้นะครับผมชื่อว่า Skull of Thy Ahamkara นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ perk Actual Grandeur นะฮะ ตัว perk ตัวนี้เนี่ยบอกว่ามันจะ provide นะครับ additional damage resistance during Nova Bomb ก็หมายความว่าในขณะที่เราใช้ Nova Bomb เนี่ย ตัวละครของเรานะฮะผมจะมี buff ที่ทำให้ทนรับ damage ได้มากขึ้นนะฮะ และนอกจากนี้เนี่ย Nova Bomb ของเราเนี่ย ถ้าเราฆ่าได้นะฮะ ด้วย Nova Bomb เนี่ย มันจะมาเพิ่ม Super Energy ให้เราด้วยนะครับ อันต่อมาครับผม Crown of Tempest นะฮะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ perk Conduction Tides นะฮะ ตัวนี้บอกว่าถ้าเกิดว่า kill ด้วย Arc Ability ได้นะครับ มันจะ recharge มันจะเพิ่ม recharge rate นะครับของ Arc Ability ให้เรา และนอกจากนี้เนี่ยมันยังเพิ่มระยะเวลานะครับของ Storm Trance ให้เราด้วยนะฮะ หมวกอันต่อมาครับผมชื่อว่า Eye of Another World นะฮะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ perk Cerebral Uplink นะฮะ ก็คือมันเป็นหมวกสมองอะเนาะ ก็คล้ายๆ Cerebrum นะฮะ ตัวนี้บอกว่ามันจะ highlight priority target นะฮะให้เรานะฮะ แล้วก็เพิ่ม regeneration speed นะครับ ให้กับ Grenade Melee แล้วก็ Rift Ability Rift ก็คือวงนั่นเองนะฮะ อันต่อมาครับผมชื่อว่า Nezarec's Sin นะครับ มันมาพร้อมกับ perk Abyssal Extractor นะฮะ ตัวนี้เนี่ยบอกว่า Void Damage Kill นะครับผมทำ Void Damage Kill ได้เนี่ย มันจะเพิ่ม Ability Energy Recharge Rate ให้เรานะฮะ หมวกต่อมาครับหมวกควายนะฮะ เอ้ยไม่ใช่นะฮะ หมวก The Stack นั่นเองนะฮะ The Stack เนี่ยมี perk Dearly Departed มานะครับ มันจะเพิ่ม Rift Energy ให้เรานะฮะ เมื่อเราอยู่ในระยะ Vow นะฮะ Critical Vow ก็คือเลือดแดงนั่นเองนะฮะ และนอกจากนี้เนี่ย เมื่อเราตายนะครับผมศพของเราเนี่ยจะสร้าง Healing Rift นะฮะ บนศพของเรานั่นเองก็คือแบบถ้าเกิดว่าเราโดน damage จนเลือดแดงนะครับไอ Rift Energy เนี่ยวง heal เนี่ยมันจะ recharge ขึ้นมาไวขึ้นนะครับ และพอเราตายเนี่ยเมื่อเราตายเนี่ยศพของเราก็จะสร้างวง heal ให้เพื่อนด้วยนะครับ ก็เป็นหัวของสาย support โดยแท้เลยนะฮะ อันต่อมาครับชื่อว่า Verity Brow นะฮะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ perk The Fourth Magic นะฮะ มันบอกว่า เมื่อเราใช้ Energy Weapon Kill เนี่ย มันจะ generate Death Toll ขึ้นมานะฮะ ซึ่งตัว Death Toll เนี่ยจะเป็น bonus damage ให้กับระเบิดของเรา แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมันยังให้ Energy กับระเบิดของเราอีกด้วยก็คือ recharge ให้เรานั่นเองนะฮะ เมื่อเรามี stack Death Toll นะฮะ แล้วเราปาระเบิดเนี่ย เพื่อนๆอยู่ใกล้ๆเนี่ยจะได้นะ Grenade Regeneration ไปด้วยนะฮะ ในระยะเวลาหนึ่งก็คือเหมือนกับประมาณว่าใส่หมวกนี้อยู่เนี่ย ถ้าเราได้ Death Toll เนี่ยแบบ stack ขึ้นมานะครับ ใช้ Energy Kill เนี่ย stack ขึ้นมาปุ๊บไอเราจะได้ bonus damage ใส่ระเบิดของเรา แล้วเมื่อเราปาระเบิดออกไปเนี่ย เพื่อนๆรอบๆเราเนี่ยก็จะทำให้ regen ระเบิดเร็วขึ้นอีกนะฮะในเวลาสั้นๆนะครับ อันต่อมาชื่อว่า Apotheosis Veil นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ perk Insatiable นะฮะ ตัวนี้มันบอกว่ามันจะ regenerate เลือด melee แล้วก็ grenade แล้วก็ Rift Energy นะครับ เมื่อเราใช้ซูเปอร์นะครับ จะ immediately เลยนะ ทันทีทันใดนะ ก็คือเหมือนกับเรากดใช้ซูเปอร์ปุ๊บตัวเลือด melee grenade แล้วก็ Rift Energy เนี่ยจะ regenerate ทันทีเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็จะได้ recharge class ability faster ด้วย ก็คือทำให้เพื่อนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยชาร์จ class ability เร็วขึ้นด้วยนะครับ อันต่อมาครับผม Astrocyte Verse นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ perk Move to Survive นะฮะ มันบอกว่าทำให้เรา blink ไกลขึ้นนะครับ ให้ warlock เนี่ย blink ไกลขึ้น แล้วก็บ่อยขึ้น ก็คือแบบเร็ว recharge ไวขึ้นนั่นเองนะฮะ ก็คือ blink ไกลขึ้นแล้วก็ทำให้ recharge blink เนี่ยไวขึ้นด้วยนะครับ ทันทีที่เรา blink เนี่ยการ ready weapon ของเราเนี่ยก็คือการชักปืนขึ้นมาเนี่ยจะไวขึ้นนะครับผม แล้วก็เรดาร์ที่ของเราเนี่ยก็จะกลับมาเร็วขึ้นด้วยนะฮะ อันต่อมาครับผมชื่อว่า Felwinter's Helm นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ perk Warlord Ends นะฮะ เอาง่ายๆคุณผู้ชมถ้าเราใช้ melee แล้ว kill เนี่ยครับผม ไม่ว่าจะเป็นสาย Arc Solar หรือสาย Void นะฮะ มันจะสร้าง Burst of Energy ขึ้นมานะฮะรอบๆ จุดที่เรา kill นะฮะทำให้ศัตรูที่อยู่รอบๆตรงนั้นเนี่ยเกิดอาการอ่อนแอลง ก็คือเราสามารถยิงให้มันยิงเข้าแบบ weakness ได้ตลอดเวลานะครับในระยะเวลาหนึ่ง และถ้าเกิดว่าตัวศัตรูที่เราเข้าไปฆ่าเนี่ยเป็น finisher kill นะฮะใส่กับ powerful enemy ก็คือพวกเลือดเหลืองเนี่ยจะทำให้ระยะไอระเบิด weakness เนี่ยกว้างขึ้นนะฮะแล้วก็ระยะ weakness เนี่ย นานขึ้นอีกด้วยนะฮะ อันต่อมาครับผมแขน Sunblazers นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ perk Helium Spirals นะฮะ ไอ perk ตัวนี้นะครับผมมันจะเพิ่มระยะเวลาของ Solar Grenade นะ คือไอตัวลูกระเบิดโซล่าที่เป็นวงแบบฟ้าฟ้าวงไม่ใช่ฟ้าฟ้าสิ วงส้มๆ สว่างๆเนี่ยมันจะอยู่นานขึ้นนะครับ และนอกจากนี้เนี่ย Solar Melee Kill เนี่ยการ kill ด้วย ability ของ Solar นะครับผมจะ grant นะ unlimited solar grenade นะฮะก็คือระเบิดเนี่ยไม่มีวันหมดนั่นเองนะฮะในระยะเวลาสั้นๆ ระยะเวลาหนึ่งนะฮะก็คือผมเคยเห็นเพื่อนๆผมเนี่ยเพื่อนผมที่เป็น warlock เนี่ยเล่นไอแขนนี้อยู่ก็จะเป็นเขาเรียกนะ unlimited grenade นะครับ unlimited grenade นะครับผมก็คือปาระเบิดกันแบบจอผมส้มไปหมดเลยตอนนั้นผมเล่น Hunter บูเข้าไปนี่คือแบบตาบอดนะฮะไม่ใช่ตัวละครตาบอดนะ ผู้เล่นตาบอดเองนะฮะผมมันมาสว่างมากนะฮะ อันต่อมาครับผม Karnstein Armlet นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ perk Vampire Caress นะฮะ มันบอกว่าการใช้ melee Q เนี่ยจะ regenerate นะฮะ restore นะครับเลือดของเราเนี่ยจำนวนมากนะ มันบอก instantly restore large amount of health นะฮะหมายความว่ามันจะ regenerate เลือดให้เรากลับมาเนี่ยในจำนวนแบบมากทันมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมันยัง continue นะฮะเลือดเนี่ยต่อไปเรื่อยๆด้วยหลังจากนั้นด้วยนะฮะในเวลาสั้นๆ ก็คือสมมติว่าเพื่อนๆเลือดแดงเนี่ยกำลังจะหมดแล้วใช่ไหมเพื่อนกด melee Q ปั้งปุ๊บเลือดเพื่อนๆจะเด้งขึ้นมาอ่ะผมสมมุติว่าเป็นครึ่งหนึ่งแล้วกันเด้งขึ้นมาครึ่งหนึ่งปุ๊บทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยมันก็ยังจะคง restore เลือดให้เราแบบไหลไปเรื่อยอีกนิดหนึ่งนะครับผมซึ่งก็เอาง่ายว่าเป็นแขนดูดเลือดเองนะฮะ อันต่อมาครับผม Winter Skill นะฮะ Gill Gill Winter Gill Guil Guil ผมอ่านว่า Gill แล้วกันเป็น Winter Skill แล้วกันนะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ perk Warlord Sigil นะฮะ มันบอกว่าการที่เราสามารถจัดการศัตรูได้ด้วย Melee Attack นะครับผม มันจะเพิ่ม Melee Damage ให้เราเข้าไปนะฮะ เป็น buff เข้าไปนะฮะ อันต่อมาครับผม Eon Soul ตัวนี้ก็จะเป็นแขน Edition ของ Eon นะฮะ <laughs> เหมือนเดิมครับผม แต่ว่าตัวนี้จะต่างไปนิดนึงที่ว่า มันบอกว่าเมื่อเราปาระเบิดออกไปนะครับผม มันจะ grant พลังงานอีออนกับเพื่อนนะฮะ ก็คือเมื่อเราปาระเบิดนะฮะ ก็ถ้าเพื่อนเราเป็น warlock เนี่ยในทีมด้วยทีมเดียวกันนะฮะ ถ้าเพื่อนเป็น warlock เนี่ย เพื่อนก็จะได้ Grenade Energy นะฮะ ไททันได้ Melee Energy ถ้าเป็น Hunter ก็ได้ Dodge Energy นะฮะ ก็จะเหมือนกับ Eon ของคลิปที่แล้วนะฮะ ของคลิป 2 คลิปที่แล้วด้วยนะฮะ ก็คือแขน Eon นั่นเองนะฮะ อันต่อมาครับผมชื่อว่า Ophidian Aspect นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ Perk Cobra Totemic นะครับ แขนตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยหยิบปืนขึ้นมาได้ไวมากๆนะครับ แล้วก็reload ได้ไวมากๆนะฮะ แล้วก็มันยังมาเพิ่ม melee range ของเราด้วย คือการโจมตีระยะประชิดเนี่ยมันจะไกลขึ้นอีกนะครับ อันต่อมาครับชื่อว่า Claws of Ahamkara นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ perk The Whispers นะครับ ซึ่งมันจะ gain additional melee charge นะครับ ก็คือทำให้เรามีชาร์จ melee เพิ่มอีกอันหนึ่งนั่นเองนะฮะ อันต่อมาชื่อว่า Contraverse Hold นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ perk Chaotic Exchanger นะฮะ ตัวนี้เนี่ยมันบอกว่ามันจะทำให้เราเนี่ยป้องกัน damage ที่เข้ามาได้ในขณะที่กำลังชาร์จ Void Grenade นะครับ ด้วย Chaos Accelerant หรือว่า Feed the Void หรือว่า Handheld Supernova อยู่นะฮะ นอกจากนี้เนี่ยการชาร์จระเบิด Void เนี่ยจะทำให้เราได้ Grenade Energy เนี่ยเข้ามาเวลาโดนตีด้วยนะฮะ on a hit ด้วยนะครับ อันต่อมาครับผมชื่อว่า Getaway Artist นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ Perk Dynamic Duo นะฮะ Perk ตัวนี้สามารถทำให้เรากด Q นะครับ เพื่อเปลี่ยน Arc Grenade นะครับ ไปเป็น Super Charge Arc Soul ได้นะ และนอกจากนี้เนี่ย Arc Soul Function เนี่ยก็คือเป็น turret เป็นป้อมปืนป้อมเล็กๆขึ้นมาช่วยเรายิงด้วยนะครับ เอาง่ายว่ามันสามารถเปลี่ยนไอตัว Arc Grenade เนี่ยให้กลายเป็น Super Charge ได้นะฮะก็คือเอาไปเพิ่มนั่นเองนะไม่ได้แบบไม่ได้เปลี่ยนแล้วใช้ Super Charge ได้เลยนะ แต่ว่าเอาไปเพิ่ม Super Charge ให้เรานะฮะ เพิ่ม energy ให้ulti เรานั่นเองนะฮะเอาละฮะมาถึงตัวเสื้อเกราะกันแล้วนะฮะตัวแรกนี้ชื่อว่า Starfire Protocol นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ Perk Fusion Harness นะครับ Fusion Grenade ของเราเนี่ยสามารถมี additional charge ด้วยนะครับ แล้วก็มันจะ recharge Fusion Grenade ให้เราเนี่ยเมื่อเรา empower weapon damage นะฮะก็คือเราเปิดวง buff ปืนให้เพื่อนนั่นเองนะฮะ ก็เราจะได้ recharge ตัว Fusion Grenade มาด้วยนะครับ แล้วก็ Fusion Grenade Kill เนี่ยจะได้ Rift Energy คืนมานะฮะ อันต่อมาครับชื่อว่า Wings of Sacred Dawn นะฮะ ตัวนี้ก็จะดูแฟนตาซีแฟนตาซีหน่อยๆนะฮะ มันจะมาพร้อมกับ perk Tome of Dawn นะฮะ perk ตัวนี้เนี่ยบอกว่าเมื่อเราหยิบ Dawn Blade ขึ้นมาใช้หรือว่า ulti นั่นเองนะครับ แล้วเราเล็งในขณะที่เราอยู่กลางอากาศนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยค้างอยู่ตรงนั้นเนี่ยในระยะเวลาสั้นๆนะ ก็คือมันกระโดดขึ้นมาปุ๊บ แล้วเรากดเล็งเนี่ยทำให้ตัวเราค้างอยู่กลางอากาศแป๊บหนึ่งนะฮะ เพื่อให้เราเล็งได้ง่ายขึ้นนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยมันจะไป improve airborne accuracy นะฮะ ก็คือควบคุมกลางอากาศได้ดีขึ้นนะฮะ reduce incoming flinch flinch เนี่ยคือการที่เวลาเราเล็งแล้วตัวเป้ามันจะส่ายเมื่อเราโดน damage นะฮะ ตัวนี้ก็จะลดการส่ายของเป้าเนี่ยเวลาเราเล็งอยู่นะฮะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมันยังทำให้เราเนี่ย granting damage resistance นะฮะทำให้เรารับ damage ได้สูงขึ้นด้วยนะฮะ แล้วก็ weapon hit เนี่ยเมื่อเราใส่เสื้อนี้อยู่เนี่ย weapon hit ของเรานะฮะผมมันจะทำให้เอฟเฟกต์เหล่านี้อยู่ได้นานขึ้นนะฮะ ก็คือยิ่งเราเอา Dawn Blade เล็งแล้วฟันโดนเท่าไหร่เนี่ยเอฟเฟกทั้งหมดเนี่ยที่เราว่ามาก่อนหน้านี้ก็จะยิ่งอยู่นานขึ้นนะฮะ อันต่อมาชื่อว่า Vesper of Radius นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ perk Planetary Torrent นะฮะ perk ตัวนี้เนี่ยบอกว่าเมื่อเราใช้ skill Rift นะหรือวงเนี่ยวงอะไรก็แล้วแต่นะฮะ มันจะปล่อย Arc Shockwave ออกมานะฮะ และนอกจากนี้เนี่ย Rift Energy จะ recharge เร็วขึ้นนะครับ เมื่อเราถูกล้อมด้วยศัตรูนะฮะ ก็คืออยู่กลางวงแล้วเปิด Rift ขึ้นมาเนี่ย Rift ตัวนี้เนี่ยก็จะสร้าง Shockwave ขึ้นมาปั้งนะฮะ แล้วก็ยิ่งศัตรูอยู่รอบๆเรามากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะได้ recharge ตัว Rift เนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งเร็วขึ้นนะครับ อันต่อมาครับตัวนี้ชื่อว่า Sanguine Alchemy นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ perk Blood Magic นะครับ มันบอกว่าเมื่อเราใส่เสื้อตัวนี้เนี่ยแล้วเราใช้ Weapon Kill ในขณะที่เรายืนอยู่ใน Rift อยู่ในวงนะครับ มันจะทำให้ Rift ตัวนั้นเนี่ยหยุดเขาดาวนะฮะ ก็คือหยุดเวลาของ Rift เนี่ยให้มันอยู่ตรงนั้นเนี่ยไปชั่วขณะหนึ่งนะฮะ ก็คือไอตัวเสื้อเนี้ยถ้าเราใส่แล้วยืนอยู่บน Rift แล้วยิงศัตรูตายบน Rift เนี่ยมันจะทำให้นะครับไอระยะเวลาของ Rift เนี่ยหยุดลงไปแป๊บหนึ่งนะฮะ และนอกจากนี้เนี่ยมันยังไปขยาย duration ของ Rift ด้วยนะฮะ ก็คือเพิ่มเวลาของ Rift เข้าไปนั่นเอง ไอ perk ตัวนี้เนี่ยเอาง่ายๆนะครับคุณผู้ชมก็คือ ถ้าเราใส่เสื้อนี้แล้วอยู่ในวงเนี่ยแล้วเรายิง monster ตายเนี่ยระยะเวลาของวงที่เรายืนอยู่เนี่ยมันจะยิ่งนานขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เอาตามจำนวนที่เราฆ่านั่นเอง แต่ผมไม่แน่ใจว่ามัน stack ได้จนถึงเท่าไหร่นะฮะ อันต่อมาครับผมคุณผู้ชมตัวนี้เนี่ยชื่อว่า Chromatic Fire นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ perk Crystalline Transistor นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันบอกว่าการทำ Precision Kill เนี่ยหรือว่ายิงจุดอ่อนด้วยปืน Kinetic Weapon กระสุนขาวนะฮะ จะสร้างระเบิดเป็นระเบิด damage ธาตุนะครับ ขึ้นอยู่กับธาตุที่เราใส่อยู่นะฮะ อันต่อมาครับผม Phoenix Protocol นะฮะ อันนี้สายคนเล่นสาย warlock เนี่ยน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ ตัวนี้มี perk Battle Heart นะครับ เอาง่ายๆเลยครับผม ตัว Phoenix Protocol เนี่ย perk ตัวนี้เนี่ยก็คือถ้าเราสร้างวง ulti ขึ้นมานะฮะ Veil of Radiance เนี่ยวงขึ้นมานะฮะ แล้วเพื่อนเพื่อนเราเนี่ยเข้ามาอยู่ในวงหลายๆคนใช่ไหมจำนวนที่เพื่อนเรา kill แล้วก็เรา kill ด้วยนะฮะ แล้วก็เรา assist เพื่อนเนี่ย ในขณะที่เราอยู่ใน Veil of Radiance เนี่ยจะ return Super Energy ให้เรานั่นเอง หมายความว่าถ้าเรากางใส่เสื้อตัวนี้แล้วกางวง แล้วเพื่อนเราเข้ามารุมกันอยู่ในวงนะฮะ แล้วสังหารศัตรูได้เยอะมากๆเนี่ยมีโอกาสมากๆเลยนะเพื่อนๆที่แบบว่า พอ Veil of Radiance ไอวงทองเราหมดปุ๊บเนี่ย เราสามารถใช้ได้อีกทีเลย ถ้าเกิดว่ามันแบบฆ่าได้เยอะขนาดนั้นจริงๆนะฮะผม ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ warlock สาย support จะเลือกมาใช้มากเวลาเราต้องสู้กับบอสหรือยิงกับบอสเยอะๆนะฮะ อันต่อมาครับผมชื่อว่า Storm Dancer Brace มาพร้อมกับ perk Ascending Amplitude นะฮะ perk ตัวนี้เนี่ยบอกว่าศัตรูทุกตัวที่เราฆ่าด้วย Storm Trance เนี่ยจะไปเพิ่มนะครับ damage ให้กับ Storm Trance ของเรา ก็คือยิ่งฆ่ายิ่งตีแรงขึ้นนะฮะ ว่างั้นเนี่ย คือยิ่งฆ่าด้วย Storm Trance เนี่ย ก็ทำให้ Storm Trance เนี่ยสร้าง damage ได้มากขึ้นนะครับ มาถึงหมวดขากันแล้วเพื่อนๆ ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Transversive Steps นะครับ มาพร้อมกับ Perk Strength Protractor นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราเรียกได้ว่าเป็นขาวิ่งแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันจะเพิ่ม sprint speed ให้เรานะก็คือความเร็วในการวิ่งเต็ม speed ของเราเนี่ยจะสูงขึ้นนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราวิ่งไปสักพักหนึ่งเนี่ยไอ้ปืนของเราอะครับ มันจะโหลดโดยอัตโนมัตินั่นเองนะฮะ ก็คือมี perk คล้ายๆแบบ auto load ไกลๆเล็กๆ ให้เรานะฮะ อันต่อมาครับผมชื่อว่า Luna Fraction Boots นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ perk Alchemical Etching นะฮะ ตัวนี้เนี่ยมันบอกว่าตัว Rift ของเราที่เรากางขึ้นมาเนี่ยนะฮะ มันจะทำให้อาวุธเนี่ย reload ไวขึ้นนะครับ เอาง่ายๆครับก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นวงเป็นขาที่แบบเวลาเรากาง Rift ขึ้นมาเนี่ยจะทำให้ weapon ของคนที่อยู่ในวงเนี่ย reload ไวขึ้นนั่นเองนะขาต่อมาครับผมชื่อว่า Geomax Stabilizer นะฮะ ก็คือตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ perk Close Enough นะฮะ perk ตัวนี้เนี่ยบอกว่าเมื่อไอตัว Super Energy Super ของเราเนี่ยแค่ Chaos Range เนี่ยใกล้จะเต็มนะครับ การ sprint เนี่ยจะทำให้มันเต็มนะครับ แล้วก็การ damage ด้วย Chaos Range เนี่ยจะเพิ่มระยะเวลาของ Chaos Range เนี่ยขึ้นไปอีกนะครับผม อันสุดท้ายแล้วครับผมขาตัวนี้ชื่อว่า Promethium Spur นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ perk Embers of Light นะฮะ ขาตัวนี้เนี่ยมันบอกว่าในขณะที่เราใช้ Daybreak นะครับ แล้วเราสามารถจัดการศัตรูได้นะฮะ หรือว่า Guardian ได้เนี่ย มันจะสร้าง Healing นะฮะ ก็คือเหมือนกับ Healing นั่นเอง heal ให้เรานะฮะ แล้วก็ไปเสริมพลังให้ Rift ในที่ตรงนั้นเลยนะ ก็สมมติว่าเราใช้ Daybreak เนี่ยฆ่าศัตรูหรือ Guardian ได้เนี่ย มันก็จะสร้างเหมือนกับ Rift ที่แบบเป็น Healing Rift แล้วก็ Empowering ตรงสถานที่นั้นๆให้ด้วยนะฮะเอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Exotic Gear นะฮะของสาย warlock ทั้งหมดเลยนะ ก็หลังจากนี้เนี่ยผมมี plan ว่าจะมานั่งแปลนะความสามารถของ mod ที่เราเอามาใส่ในชุดในปืนทั้งหมดด้วยนะฮะ ก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่ทีเดียวน่าจะหลาย part อยู่นะฮะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe นะคะ Subscribe กันหน่อยนะครับผมเพราะว่ามีคนดูเยอะแล้วอยากได้คน sub บ้างจังเลยนะฮะ ก็วันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัดจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เพราะว่านี่ก็น่าจะพลาดมานานแล้วนะฮะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ